ทันทีที่เป็นระยะที่ 2 หรือระยะที่ 3 เมื่อไหร่จะเริ่มมีอาการดังนี้ครับ
วาจี้สูตินรีเวช จะมีอะไรน่าติดตามตามกันมานะครับ
สวัสดีนะครับ หมอวิษณุนะครับ พันโทนายแพทย์วิษณุประเสริฐสม หรือชาวบ้านเขาเรียกกันสั้นๆว่า DrJim นะครับ ทันทีที่เป็นระยะที่ 2 หรือระยะที่ 3 เมื่อไหร่จะเริ่มมีอาการดังนี้ครับ 1. มีเลือดออกผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมีเพศสัมพันธ์นะครับ เพราะเมื่อฝ่ายชายหรือว่าคู่รักมีการสอดใส่จะไปเขี่ยไปกระแทกทำให้ตัวเนื้อมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเขาแตกเขาสลายและมีเลือดไหลออกมา อันที่ 2 ที่พบบ่อยเช่นกันก็คือมีมูกผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นมูกสีเหลือง มูกสีเขียวเหมือนกับตกขาว มีกลิ่น แล้วก็เหมือนกับเนื้อเน่าๆนิดหนึ่ง ส่วนระยะที่ 4 ระยะท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีอาการของการกระจายไปไกลๆ เช่น หากกระจายไปปอดก็จะมีเรื่องของการเจ็บหน้าอกไอ ถ้ากระจายไปกระดูกก็มีอาการปวดกระดูก ถ้ากระจายไปสมองก็มีอาการทางสมอง ก็ฝากเก็บความรู้ดีๆ แล้วเรามาติดตามต่อไปนะครับ ว่าการดูแลรักษาอย่างไร
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถามวาจี้สิคะ